มาค่ะ คอลเลกชันใหม่คลอดมาอีกแล้วนะคะ สวยน่ารักมากรุ่น Buddy นั่นเอง ไซส์อยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบสั้นใบกลางได้หมด น่ารักมาก เป็นทรงกล่องนะคะ เป็นงานออกแบบดีไซน์น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่มาพร้อมมุมนะคะ ตัวนี้อะไหล่สั่งทำเองเลยนะคะ ตัวนี้ตัดมา หนึ่งร้อย ใบเท่านั้นนี่เป็นอะไรสั่งทำพิเศษสวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ได้สี่มุมแบบนี้เลยนี่ รุ่น Buddy เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ Lovera เลยนะคะสนใจนะตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นลดเยอะอีกแล้ว เป็นหนังวัวนั่นเองนี่ทำเป็นหนังวัวนะคะ ลายซาฟิโนแบบนี้เลยค่ะ สวยเก๋น่ารักน่ารักนะคะ เปิดปิดปิดล็อกได้เลยจ้านี่ภายในนะคะนี่มีช่องซิปช่องเสียบบัตรให้ครบจบภายในใบเดียวเลยนี่เปิดปิดบิดล็อกแบบนี้ได้เลย มาพร้อมสายยาวสะพายเลื่อนปรับระดับได้แล้วแต่ชอบอยากสะพายสั้นสะพายยาวได้หมดตอนนี้ก็จัดโปรลดเยอะอีกแล้วนี่สวยเก๋ดูแพงมี แบบนี้นะคะ แต่ราคาย่อมเยาวมากนี่ตอนนี้อันจัดโปรโมชั่นราคาส่งลดเหลือเพียง สองพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น ได้หนังวัวไปใช้กันสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นหนังวัวแท้ทั้งใบเลยนิ่มและเบามาก มาพร้อมนี่เลย สามสีพร้อมส่งไปจะเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้นะคะ สีดำหรือว่าจะเป็นนี่เลยสีออกอีทูบออกน้ำตาลเทาแบบนี้ก็สวยเก๋น่ารักน่ารักอ่ะสนใจนะคะ ก็แคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยนะ ทุกรุ่นของที่ร้าน เราฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยเลยค่ะ รุ่นนี้ก็ลูกค้าจะชอบตรงที่ว่าอันนี้อันออกแบบมาให้สามารถคล้องแขนก็ได้ หรือว่าจะสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้ด้วยนี่คือตอบโจทย์ได้เยอะมากนี่สายสองเส้นกันไปเลย ใช้กันได้แบบอยากจะสะพายสั้นสะพายยาวได้หมดนี่น่ารักอ่ะเป็นทรงกล่องๆนั่นเองสวยมากนี่หรือว่าจะใส่สายยาวก็ได้ หรือว่าจะใส่สายสั้นสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะคล้องแขนแบบนี้ก็ได้ นี่สวยเก๋สามฟังก์ชันในใบเดียวสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยเอ๊ ขอบคุณค่ะ